มีข่าวดีมาบอกโครงการเงินเยียวยาทางภาครัฐคนละครึ่งเฟสสามรับเงินเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าแอปเป๋าตังเริ่มเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับกับข่าวข่าวของโครงการเยียวยาของทางภาครัฐนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ซึ่งที่เราทราบกันแล้วว่าคนละครึ่งได้เฟสสามได้มีระยะเวลาโครงการเริ่มต้นมาแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมรัฐก็ได้โอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็น สามพัน บาทตลอดโครงการใช้จ่ายจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ครม.ได้มีการประชุมกันวันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับอนุมัติวงเงินเพิ่มให้อีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้งบประมาณทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ เป้าหมายก็คือ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามสามารถลงทะเบียนได้นะครับเมื่อลงทะเบียนได้แล้วก็จะได้รับเงิน สี่พันห้าร้อย บาทในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนและใช้จ่ายจนถึงตลอดระยะเวลาโครงการคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ถ้ายังไม่ลงทะเบียนรีบลงนะครับ ณ ตอนนี้คือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับสิทธิ์คงเหลือนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ นะครับรีบๆนะครับยังมีเวลานะครับนี่คือข่าวดีที่อาเปียกนำมาบอกคนที่รู้แล้วก็ฟังซ้ำคนที่ไม่รู้ก็จะได้รีบไปลงทะเบียนเพื่อจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับอาเปียกได้ห่างหายไปนานนะครับก็มาแจ้งมาบอกกันเพื่อจะได้ให้ได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ รับเงินเยียวยานี้ให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเออลืมไปนะครับลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันตอนต่อไปนะครับบ๊ายบายทุกคนครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.